อะไรคะ เดี๋ยวจะพาไปไหนนะคะตอนนี้ กลับออกมาก็คือกลับทางเดิมใช่ไหม
โดยตอนกลับก็คือต้องกลับทางเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยซึ่งมีอายุได้หลายพันปีแล้วเนาะเจ้า
โอ้สวย
โดยได้เลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นศิวลึงนะเจ้า ของเทพอาชีวะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับแรกเลย ช้อยแรกจะเป็นศิวลึง ส่วนนางฟ้าเนาะก็คือจะอยู่ตัวถัดไป จะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือศิวลึงทั้งคล้ายๆทั้งหมดเลย สามารถถ่ายรูปได้เด้อเจ้า ถ่ายรูปได้นะคะ ก็คือถ้ำเนี่ยค่ะ แต่ก่อนทุกท่านมาต้องไปถ้ำจังเนาะ แต่ว่าถ้ำจังก็คือสะพานได้หลุดไปแล้ว
ตรงไหนนางฟ้า
พาไปเบิ่งการที่เขาจะเบิ่งนางฟ้านะเจ้าเขาต้องจินตนาการ ก็คือเราต้องจินตนาการลึกๆเนาะเขาถึงจะเห็นนางฟ้า แต่ถ้าแบบว่าเขามองเผินๆเนาะเขาจะไม่เห็นนางฟ้า นางฟ้าจะอยู่ด้านหน้านะเจ้า อ่านางฟ้าจะอยู่ด้านหน้านี่เนาะ
นางฟ้าอยู่ข้างหน้าเหรอ
โดยข้างหน้าซ้ายมือเลย เราต้องจินตนาการลึกๆ เขาถึงจะเห็นว่าเป็นรูปเป็นหางนางฟ้า
อืม
อ่า เดี๋ยวท่านใดจะถ่ายรูปเนาะหลิงจะถ่ายให้เด้อ
มันมืด
ภาพนี้ใช่ไหม โดยภาพเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาเขาต้องไปอีก
อ่า
นางฟ้าจะอยู่ด้านบนนะเจ้าเนี่ยค่ะ เราต้องจินตนาการลึกๆอันนั้นจะเป็นตา อันนั้นก็จะเป็นเหมือนกระโปรงค่ะ อ่าถ่ายรูปปะเจ้า เดี๋ยวหลิงจะถ่ายให้ มาหลิงถ่ายให้เด้อ
ตรงในนางฟ้า
ต้องจินตนาการเอา
จินตนาการ
ถ้ามองเผินๆนะจะไม่เห็นนางฟ้า อ่า ขยับมาด้านหน้านิดนึง โอเคค่ะ อ่าเบิ้งกล้องเด้อมา นางฟ้ามีหลายองค์
มันดูเอามันดูเอา
แม่ต้องจินตนาการเอาไม่ต้องใช้คำว่ามโน จินตนาการเอาค่ะ
ก็สวยมากนะครับ เป็น
อ่าเดี๋ยวจะเราสามารถเดิน
ถ้ำหินงอกหินย้อย
นิดนึงได้ แต่ว่าหลิงนะจะพากลับออกทางเก่า
นี่จะยืนตรงนี้จะได้
ได้
จะบ่พาไปทางใหม่เพราะว่า
จะเห็นไหม
ได้
ทางใหม่มันค่อนข้างแบบว่าเดินไปลำบาก
ถ้ำหินงอกหินย้อยที่สวยมาก
จะพาไปทางตัวเดิม ออกทางตัวเดิมเจ้า
สวยมากนะคะ
อ่า ตรงนี้ถ่ายรูปได้ตรงนี้งามด้วยท่านไหนจะถ่ายรูปเนาะ สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้นะเจ้า โดยถ่ายไหมคะเดี๋ยวนี้ถ่ายให้อ่าท่านไหน